คุณเคยรู้สึกเหมือนทุกอย่างติดขัดไหม ราวกับว่าไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนทุกสิ่งก็ยังไม่ขยับเขยื้อน บางทีสิ่งที่คุณขาดอาจไม่ใช่ความแข็งแกร่ง แต่เป็นความหวานมีพิธีกรรมง่ายๆที่ทำด้วยน้ำผึ้งที่สามารถเปลี่ยนแปลงพลังชีวิตของคุณได้ และมันจะได้ผลก็ต่อเมื่อทำในวันศุกร์เท่านั้น ถ้าฉันบอกคุณว่าสิ่งนี้สามารถเปลี่ยนวิธีที่ชีวิตตอบสนองต่อคุณได้ล่ะ หากสิ่งนี้ตรงกับคุณกดไลค์วิดีโอ และกดติดตามช่องได้เลยที่นี่ในแต่ละสัปดาห์ คุณจะได้พบกับพิธีกรรมง่ายๆที่สัมผัสจิตวิญญาณ เยี่ยมมาก มาต่อกันที่หัวข้อที่ 2 ของแผนการเดินทาง วันศุกร์ตรงกันข้ามกับที่หลายคนคิดไม่ใช่แค่ช่วงท้ายสัปดาห์หรือจุดเริ่มต้นของการพักผ่อน แต่ในเชิงจิตวิญญาณมันคือจุดเปลี่ยนผ่านเป็นประตูสู่พลังงานที่เป็นจุดสิ้นสุดของวัฏจักรหนึ่งและจุดเริ่มต้นของวัฏจักรใหม่ในวันนี้เองที่พลังสั่นสะเทือนอันละเอียดอ่อนที่สุดที่เชื่อมโยงกับความงามความรักการปรองดอง และความสามัคคีจะปรากฏอยู่รอบตัวเรามากที่สุด นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะวันศุกร์มักถูกเชื่อมโยงกับดาวศุกร์ซึ่งเป็นที่รู้จักในหลากหลายวัฒนธรรมในฐานะสัญลักษณ์ของความอ่อนไหวความรักใคร่และสายสัมพันธ์ระหว่างผู้คนกับจักรวาล เมื่อเราเชื่อมต่อกับพลังงานของวันศุกร์อย่างมีสติ เราจะเข้าถึงคลื่นความถี่สั่นสะเทือนที่เชื้อเชิญให้เรามีความอ่อนโยนมันทำให้เราห่างเหินจากความสับสนวุ่นวายทางจิตใจความรุนแรงของวันวาน และนำเราไปสู่สภาวะที่เปี่ยมไปด้วยความสุขเป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการขจัดความเจ็บปวดเสริมสร้างความผูกพันดึงดูดความมั่งคั่งทางอารมณ์และช่วยให้ชีวิตดำเนินไปอย่างราบรื่นยิ่งขึ้น แต่พลังงานนี้ไม่ได้ทำงานเพียงลำพังมันจำเป็นต้องได้รับการตระหนักรู้และปลุกให้ตื่นขึ้นภายในตัวเรา และนั่นคือเหตุผลที่พิธีกรรมเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำด้วยความตั้งใจและความเคารพ จึงกลายเป็นเครื่องมืออันทรงพลัง พวกมันช่วยให้เราผ่อนคลายก้าวออกจากโหมดอัตโนมัติ และให้เกียรติสิ่งที่มองไม่เห็นแต่แท้จริงแล้ว ลองนึกภาพน้ำผึ้งอาหารศักดิ์สิทธิ์ในหลายวัฒนธรรมน้ำผึ้งถือเป็นของขวัญจากเทพเจ้าในเทพปกรณ์กรีก และเป็นสัญลักษณ์ของพรและการชำระล้างในประเพณีตะวันออกน้ำผึ้งนั้นเปี่ยมไปด้วยความหวานจากธรรมชาติฝีมือของผึ้งและความอดทนของกาลเวลาน้ำผึ้งเป็นมากกว่าส่วนผสม แต่มันคือการแสดงออกถึงความละเอียดอ่อนของชีวิต เมื่อเราผสานพลังเชิงสัญลักษณ์ของน้ำผึ้งเข้ากับพลังธรรมชาติของวันศุกร์เราจะสร้างสะพานเชื่อมระหว่างวัตถุและจิตวิญญาณท่าทางที่เรียบง่ายเช่นการตักน้ำผึ้งหนึ่งช้อนเข้าปากด้วยความตั้งใจจะกลายเป็นการยืนยันที่ทรงพลังต่อจักรวาล ฉันเลือกความอ่อนโยน ฉันสมควรได้รับความหวาน ฉันพร้อมที่จะต้อนรับความกลมกลืนเข้ามาในชีวิตของฉัน และท่าทางนี้แม้จะดูเล็กน้อย แต่ก็สะท้อนก้องกังวานมันสัมผัสความคิดอารมณ์และสนามพลังของเราเปรียบเสมือนการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งแสงสว่างที่ค่อยๆ งอกงามเป็นทัศนคติที่สงบขึ้นคำพูดที่เปี่ยมด้วยความรักและการพบปะที่สงบสุขมากขึ้นวันศุกร์มอบดินอันอุดมสมบูรณ์นี้ให้กับเราเราเลือกเองว่าจะหว่านอะไรลงไปในนั้น คุณอาจสังเกตเห็นว่าในวันนี้ผู้คนจะเปิดรับและยิ้มแย้มแจ่มใสมากขึ้นตามธรรมชาติท้องถนนดูเหมือนจะหายใจช้าลงราวกับว่าทั้งโลกกำลังเตรียมตัวสูดหายใจเข้าลึกๆ และนั่นคือคำเชื้อเชิญอันทรงพลังของวันศุกร์หายใจผ่อนคลายและยอมจำนนวัฏจักรของสัปดาห์สิ้นสุดลง และเมื่อถึงตอนนั้นเราก็สามารถทิ้งสิ่งที่ถ่วงเราไว้เบื้องหลังสิ่งที่ทำให้หัวใจเราแข็งกระด้างพลังงานของดาวศุกร์โอบล้อมเราไว้ราวกับม่านที่มองไม่เห็นเรียกเรากลับคืนสู่สิ่งสำคัญนั่นคือความสุขที่ได้อยู่ที่นี่ความสุขที่ได้รู้สึกความสุขที่ได้เป็น ดังนั้นเมื่อคุณตัดสินใจทำพิธีน้ำผึ้งในวันศุกร์นี้ จงรู้ไว้ว่าคุณไม่ได้เป็นเพียงการฝึกฝนเชิงสัญลักษณ์คุณจะปรับเข้าสู่แรงสั่นสะเทือนที่สูงขึ้นคุณจะสร้างความสงบสุขให้กับจังหวะพลังงานและความปรารถนาอันลึกซึ้งที่สุดของคุณและนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงไม่ใช่จากภายนอกสู่ภายในแต่จากภายในสู่ภายนอกเพราะเมื่อชีวิตมีความหวานชื่นจากภายในทุกสิ่งรอบตัวคุณจะเริ่มเปล่งประกายด้วยความสง่างามและความหมายที่มากขึ้น ในการทำพิธีกรรมน้ำผึ้งนี้ให้สมบูรณ์และมีประสิทธิภาพคุณไม่จำเป็นต้องมีวัตถุขนาดใหญ่หรือสิ่งของราคาแพง สิ่งสำคัญอย่างแท้จริงคือเจตนาที่บริสุทธิ์และมั่นคงที่คุณวางไว้ในแต่ละขั้นตอนในการปฏิบัติทางจิตวิญญาณและพลังงานวัตถุเป็นเพียงส่วนขยายของสนามสั่นสะเทือนของเราซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่ช่วยให้เรามุ่งเน้นเชื่อมโยงและแสดงความปรารถนาออกมา ดังนั้นแม้แต่สิ่งของที่เรียบง่ายที่สุดเมื่อนำมาใช้อย่างมีสติก็จะกลายเป็นพันธมิตรที่ทรงพลังในการเปลี่ยนแปลงภายใน ด้านล่างนี้คุณจะพบทุกสิ่งที่คุณจำเป็นต้องทำพิธีกรรมนี้ในวันศุกร์หน้าก่อนเริ่มต้นให้หายใจเข้าลึกๆและยอมรับความเรียบง่ายของกระบวนการนี้สิ่งของแต่ละชิ้นมีความหมายและบทบาทสำคัญในการเดินทางของคุณอย่าเร่งรีบหากเป็นไปได้ให้เตรียมทุกอย่างไว้ล่วงหน้าในระหว่างวันเพื่อให้คุณมีความกลมกลืนอย่างสมบูรณ์เมื่อทำการปฏิบัติ 1. น้ำผึ้งบริสุทธิ์1ช้อน นี่คือส่วนผสมหลักน้ำผึ้งเป็นตัวแทนของความหวานของชีวิตภูมิปัญญาของธรรมชาติและพลังชีวิตที่สะสมด้วยความอดทนและความทุ่มเทควรใช้น้ำผึ้งออร์แกนิกที่ปราศจากสารปรุงแต่งหรือน้ำตาลแปรรูปเพราะยิ่งน้ำผึ้งมีความเป็นธรรมชาติมากเท่าไหร่ความถี่ในการดูดกลืนก็จะยิ่งสดใสมากขึ้นเท่านั้นน้ำผึ้งจะถูกกลืนกินในระหว่างพิธีกรรม ดังนั้นน้ำผึ้งจึงกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวคุณดังนั้นควรเลือกอย่างระมัดระวัง 2. กระดาษสีขาว สีขาวเป็นสัญลักษณ์ของสันติภาพความบริสุทธิ์และความเปิดกว้างทางจิตวิญญาณคุณจะใช้กระดาษนี้เขียนคำยืนยันคำขอหรือความตั้งใจไม่จำเป็นต้องมีขนาดใหญ่เพียงแค่ 10 x 10 เซนติเมตรก็เพียงพอแล้วสิ่งสำคัญคือต้องสะอาดไม่มีเส้นขีดขีดเขียนหรือลบซึ่งแสดงถึงหน้าว่างในช่วงชีวิตใหม่ของคุณเป็นโอกาสในการเขียนพลังแห่งพลังของคุณขึ้นมาใหม่ 3. ปากกาสีน้ำเงิน ในภาษาสัญลักษณ์ของสีสีน้ำเงินเชื่อมโยงกับการสื่อสารที่ชัดเจนความสงบและการเชื่อมต่อกับโลกเบื้องบนการเขียนด้วยปากกาสีน้ำเงินในพิธีกรรมนี้จะช่วยยึดเหนี่ยวคำพูดของคุณด้วยพลังงานที่สงบสมดุลและน่าเชื่อถือราวกับว่าคุณกำลังเย็บความตั้งใจของคุณเข้ากับเส้นด้ายแห่งความกลมกลืน 4. น้ำสะอาด1แก้ว น้ำเป็นหนึ่งในธาตุศักดิ์สิทธิ์และทรงพลังที่สุดในการปฏิบัติทางจิตวิญญาณใดๆน้ำเป็นตัวแทนของการไหลเวียนการชำระล้างและการฟื้นฟูในพิธีกรรมนี้น้ำจะดูดซับเจตนาของคุณและรักษาเจตนาไว้ใกล้กับสนามพลังสั่นสะเทือนของคุณตลอดทั้งคืนใช้ถ้วยแก้วใสเพราะจะช่วยให้แสงสว่างรวมถึงแสงสว่างทางจิตวิญญาณไหลผ่านและหมุนเวียนได้อย่างอิสระเติมน้ำกรองหรือน้ำแร่ลงในถ้วยด้วยความเคารพถือว่าน้ำนี้ศักดิ์สิทธิ์ 5. สถานที่เงียบสงบที่คุณจะไม่ถูกรบกวน นี่อาจเป็นสิ่งสำคัญที่สุดพิธีกรรมไม่ใช่แค่การกระทำภายนอก แต่ต้องการการมีอยู่ความเงียบภายใน และการยอมจำนนเลือกสถานที่ในบ้านที่คุณรู้สึกสบายใจได้รับการต้อนรับและปลอดภัยอาจเป็นห้องนอนห้องนั่งเล่น หรือแม้แต่ระเบียงตราบใดที่คุณสามารถตัดขาดจากเสียงรบกวนภายนอกได้สักครู่ปิดโทรศัพท์มือถือแจ้งให้ผู้ที่อยู่กับคุณทราบ และให้เวลากับตัวเองในช่วงเวลาอันศักดิ์สิทธิ์นี้ 6. ธูปหรือเทียนขาว ไม่จำเป็นแต่สามารถช่วยสร้างบรรยากาศที่เอื้ออำนวยมากขึ้นเทียนขาวช่วยเพิ่มความสั่นสะเทือนภายในห้อง และเป็นสัญลักษณ์ของแสงสว่างที่คุณปรารถนาจะมอบให้กับชีวิตธูปจะช่วยชำระล้าง และเตรียมพื้นที่ขจัดความคิดเชิงลบ และสร้างพื้นที่สำหรับความคิดใหม่ๆ หากใช้ธูปให้จุดด้วยความตั้งใจ โดยขออนุญาตจากผู้ชี้นำหรือพลังจักรวาลเพื่อเริ่มพิธีกรรม เมื่อรวบรวมสิ่งของทั้งหมดเหล่านี้เรียบร้อยแล้วคุณก็พร้อมที่จะเริ่มต้นได้แล้ว สิ่งที่คุณกำลังประกอบขึ้นนั้นไม่ใช่แค่วัตถุ แต่คือแท่นบูชาส่วนตัวพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แม้เพียงน้อยนิดที่ซึ่งคุณจะได้พบเจอกับตัวเอง และนี่คือจุดเริ่มต้นของเวทมนต์ที่แท้จริง ภายในเงียบสงัดด้วยความอ่อนโยนและความตั้งใจ เมื่อองค์ประกอบทั้งหมดได้รับการจัดเตรียมและความตั้งใจของคุณชัดเจนแล้ว ก็ถึงเวลาเริ่มพิธีกรรมจำไว้ว่านี่ไม่ใช่การกระทำเชิงกลไกธรรมดาธรรมดา แต่ละท่าทางที่คุณทำจะเปรียบเสมือนการสนทนาโดยตรงกับจักรวาลกับจิตวิญญาณของคุณกับกระแสที่มองไม่เห็น ซึ่งโอบล้อมเราอยู่จงนำจิตสำนึกเข้ามานำความเคารพนับถือมาด้วยให้ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาสำหรับคุณเท่านั้นการพักผ่อนเล็กๆภายในบ้านของคุณเอง ก่อนเริ่มต้นให้ปิดทุกสิ่งที่อาจทำให้คุณเสียสมาธิ หากทำได้ให้อาบน้ำอุ่นและสวมใส่เสื้อผ้าสีอ่อน ควรเป็นเสื้อผ้าสีอ่อนการทำความสะอาดภายนอกยังส่งเสริมการทำความสะอาดภายในอีกด้วยจงเปิดใจทั้งร่างกายจิตใจและหัวใจ นั่งหน้าโต๊ะหรือมุมที่คุณเตรียมไว้หายใจเข้าลึกๆ3ครั้งทุกครั้งที่หายใจออกให้ปล่อยภาระของสัปดาห์ความกดดันและแรงกระตุ้นต่างๆออกไปลองนึกภาพตัวเองถูกโอบล้อมด้วยแสงสีทองอ่อนละมุนดุจน้ำผึ้งรู้สึกถึงพลังที่รักคุณและปรารถนาให้คุณโชคดี ตอนนี้ทำตามขั้นตอนเหล่านี้ 1. เขียนเจตนาของคุณ หยิบกระดาษสีขาวและปากกาสีน้ำเงินขึ้นมาหายใจเข้าลึกๆแล้วถามตัวเองอย่างจริงใจว่า ฉันอยากเติมความหวานในชีวิตอะไร ไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรที่ซับซ้อน อาจเป็นคำพูดวลีสั้นๆ หรือคำร้องขอจากใจตัวอย่างเช่น ฉันปรารถนาให้ความสัมพันธ์ของฉันมีความสมดุลมากขึ้น ขอให้สัปดาห์ของฉันราบรื่นและเจริญรุ่งเรือง ขอให้เส้นทางของฉันเปิดกว้างด้วยความรัก เขียนอย่างใจเย็นด้วยลายมือที่มั่นคงสังเกตคำพูดของคุณที่ค่อยๆเป็นรูปเป็นร่างและมีพื้นที่ว่างบนกระดาษ 2. อุทิศน้ำด้วยคำพูด วางกระดาษที่มีวลีของคุณไว้ใต้แก้วน้ำสะอาดลองนึกภาพน้ำดูดซับเจตนานั้นสั่นสะเทือนไปพร้อมกับสิ่งที่คุณเขียนน้ำมีความทรงจำมันบันทึกทุกสิ่งและวันนี้น้ำผึ้งกำลังถูกโปรแกรมด้วยความหวานของคุณ 3. การส่งมอบน้ำผึ้ง ตอนนี้หยิบน้ำผึ้งหนึ่งช้อนนำมาสู่หัวใจของคุณสักครู่แล้วหลับตาลองนึกภาพน้ำผึ้งนี้เป็นเพียงแสงสีทองเล็กๆพลังงานที่มาจากธรรมชาติจากดอกไม้จากผึ้งและจากพื้นดิน จากนั้นค่อยๆหยิบน้ำผึ้งเข้าปากค่อยๆลิ้มรสสังเกตว่ามันแผ่กระจายไปอย่างช้าๆขณะที่คุณกลืนให้ท่องในใจว่า ขอให้ชีวิตของฉันหวานชื่น ขอให้เส้นทางของฉันสว่างไสว ขอให้ฉันได้รับทุกสิ่งด้วยความกตัญญู 4. ค่ำคืนอันศักดิ์สิทธิ์ วางแก้วน้ำไว้ข้างเตียงของคุณ มันจะหลับไปพร้อมกับคุณคอยรักษาแรงสั่นสะเทือนแห่งคำอธิษฐานของคุณไว้ตลอดทั้งคืนหากคุณต้องการคุณสามารถจุดเทียนสีขาวไว้สักครู่เฉพาะในระหว่างการปฏิบัติเท่านั้น โดยต้องระมัดระวังและดูแลอย่างใกล้ชิดจากนั้นดับเทียนด้วยความกตัญญู 5. การปิดท้ายในตอนเช้า เมื่อคุณตื่นนอนในวันเสาร์ก่อนที่จะแตะโทรศัพท์หรือวอกแวกให้ถือแก้วน้ำไว้ด้วยมือทั้งสองข้างแสดงความขอบคุณไม่ว่าจะเงียบๆหรือในใจแสดงความขอบคุณราวกับว่าคุณได้รับทุกสิ่งที่ขอไปแล้วความกตัญญูคือกุญแจที่เปิดประตูทุกบาน จากนั้นเทน้ำนี้ลงในกระถางต้นไม้สวนหรือพื้นดินหลีกเลี่ยงการทะเลงท่อระบายน้ำโลกนี้ช่างชาญฉลาดและจะรู้วิธีต้อนรับเจตนารมณ์ของคุณลองจินตนาการว่าโลกกำลังแบกรับคำขอของคุณให้เติบโตและเบ่งบาน 6. ความไว้วางใจและการไม่ยึดติด หลังจากพิธีกรรมอย่ายึดติดกับผลลัพธ์จงไว้วางใจจักรวาลทำงานอยู่เบื้องหลังบางครั้งรวดเร็วบางครั้งเงียบงันแต่จักรวาลตอบสนองสิ่งสำคัญคือการสั่นสะเทือนด้วยความเบาสบายปราศจากความวิตกกังวลจงใช้ชีวิตที่เหลือของวันราวกับว่าทุกอย่างกำลังดำเนินไปอย่างราบรื่นเพราะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆพิธีกรรมนี้เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งไม่จำเป็นต้องใช้ศรัทธาอย่างงมงายหรือสูตรสำเร็จใดๆมันขอเพียงการปรากฏตัวความอ่อนโยนและเจตนาที่แท้จริงทุกวันศุกร์หากคุณต้องการคุณสามารถทำซ้ำได้ด้วยคำขอใหม่ด้วยคำพูดใหม่ด้วยจิตวิญญาณเดิม บางทีความงดงามที่สุดของพิธีกรรมนี้อาจไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่มองเห็นทันทีทันใดหรือน่าตื่นตาตื่นใจการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเกิดขึ้นเหมือนน้ำผึ้งคือเงียบงันเชื่องช้าและลึกซึ้งมันออกฤทธิ์ในที่ที่ตาไม่เห็นแต่หัวใจรับรู้ ดังนั้นอย่าคาดหวังการระเบิดจากภายนอกทันทีหลังจากการปฏิบัติจงคาดหวังสิ่งที่ละเอียดอ่อนแสงสว่างเล็กๆที่จะสว่างขึ้นในที่ที่เคยมืดมิดภายในตัวคุณ ในวันหลังพิธีกรรมคุณอาจรู้สึกถึงความอ่อนโยนภายในเสียงในจิตใจที่เคยหลอกหลอนคุณความกังวลอย่างมากเกินไปความกลัวในอนาคตความรู้สึกหนักอึ้งทางอารมณ์เริ่มจางหายไปกลายเป็นความสงบที่อ่อนโยนแทบจะมองไม่เห็นแต่แท้จริงแล้วลึกซึ้งราวกับว่ามีบางสิ่งภายในตัวคุณเริ่มหายใจแตกต่างออกไปกว้างขวางขึ้นสงบขึ้น การเปลี่ยนแปลงแรกอาจอยู่ที่วิธีที่คุณรับรู้ถึงตัวเองคุณอาจพบว่าตัวเองยิ้มโดยไม่ทราบสาเหตุอดทนกับสถานการณ์ที่เคยรบกวนจิตใจคุณอย่างมากหรือเพียงแค่รู้สึกขอบคุณเล็กๆน้อยๆสำหรับสิ่งต่างๆที่ครั้งหนึ่งเคยดูธรรมดานี่คือความหวานที่เข้ามาทางประตูแห่งจิตสำนึก และอย่าแปลกใจหากจู่ๆคนรอบข้างก็เริ่มปฏิบัติต่อคุณอย่างอ่อนโยนมากขึ้นอาจเป็นสายตาที่เปี่ยมด้วยความรักบทสนทนาที่สงบขึ้นหรือโอกาสที่มาถึงโดยไม่ทันตั้งตัวสิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะเมื่อคุณได้ทำงานกับแรงสั่นสะเทือนภายในคุณจะเริ่มปล่อยคลื่นความถี่ที่อ่อนโยนขึ้นตามธรรมชาติและโลกก็ตอบสนองต่อคลื่นความถี่นี้คลื่นความถี่ภายนอกมักจะสะท้อนถึงคลื่นความถี่ภายในเสมอ สัญญาณเล็กๆน้อยๆอื่นๆที่อาจเกิดขึ้นได้เช่นความฝันที่ชัดเจนขึ้นความรู้สึกเบาสบายเมื่อตื่นนอนการพบปะโดยไม่คาดคิดกับผู้คนที่นำพาพลังงานบวกมาให้คุณหรือแม้แต่การรับรู้ว่ามีบางสิ่งในตัวคุณที่สงบสุขแม้ว่าสถานการณ์ภายนอกจะยังคงผันผวนอยู่ก็ตามน้ำผึ้งทำหน้าที่เป็นยาหม่องพลังงานสลายความตึงเครียดที่มองไม่เห็นที่คุณอาจไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากำลังแบกรับอยู่ สิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจว่าพิธีกรรมนี้ไม่ใช่ปุ่มวิเศษ แต่เป็นท่าทางที่แสดงถึงความสอดคล้องทางจิตวิญญาณมันกระตุ้นการเคลื่อนไหวในชั้นลึกๆของจิตสำนึกของคุณดังนั้น บางครั้งสิ่งแรกที่คุณรู้สึกจึงไม่ใช่ความสุขแต่เป็นอิสรภาพ ซึ่งอาจมาในรูปแบบของอารมณ์น้ำตาคลอเบ้า หรือแม้แต่ช่วงเวลาแห่งการถอยหนีอย่ากลัวนี่เป็นสัญญาณว่าจิตวิญญาณของคุณกำลังจัดเรียงตัวเองใหม่จัดวางสิ่งต่างๆ ให้เข้าที่เชื่อใจในกระบวนการนี้ เมื่อเวลาผ่านไปสภาวะแห่งความสมดุลนี้ก็เริ่มขยายตัวชีวิตที่ครั้งหนึ่งเคยดูเหมือนติดอยู่ในวัฏจักรซ้ำซากกลับไหลลื่นอย่างเป็นธรรมชาติมากขึ้นสถานการณ์ที่เคยหยุดชะงักกลับไหลลื่นบทสนทนาที่เคยหยุดนิ่งกลับเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งสิ่งที่ไม่คาดคิดกลับกลายเป็นไปในทางบวกมากขึ้นทุกอย่างเริ่มดูเป็นไปได้มากขึ้นและเป็นเช่นนั้นจริงๆเพราะความถี่ที่คุณแผ่ออกมาในตอนนี้คือความเปิดกว้างไม่ใช่การต่อต้านอีกต่อไป และบางทีในช่วงเวลาที่เงียบสงบคุณอาจพบว่าตัวเองมองท้องฟ้าหรือดอกไม้บนถนนและรู้สึกถึงความเชื่อมโยงที่แท้จริงกับมันราวกับว่าทุกสิ่งกำลังบอกว่าคุณอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องนี่คือวิธีที่จักรวาลกระซิบบอกผู้ที่เลือกที่จะลงมือทำด้วยความรักและความตระหนักรู้สัญญาณเล็กๆน้อยๆเหล่านี้คือการยืนยันว่าคุณได้เชื่อมโยงกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า ดังนั้นหากหลังจากพิธีกรรมคุณเริ่มรู้สึกเบาสบายขึ้นมีความสอดคล้องกันมากขึ้นและได้พบเจอสิ่งที่มีความหมายมากขึ้นจงรู้ไว้ว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันคือผลที่ตามมา มันคือชีวิตที่ตอบสนองต่อความถี่ใหม่ของคุณ แต่จำไว้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องควบคุมผลลัพธ์แค่สังเกตและเติมความหวานให้กับความคิดคำพูดและกิริยาท่างของคุณต่อไปน้ำผึ้งที่คุณดื่มในวันศุกร์สามารถเปลี่ยนเป็นพรที่ค่อยๆไหลรินลงมาตลอดชีวิตของคุณ หากคุณมาถึงจุดนี้ได้แสดงว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญมีคำพูดที่ซาบซึ้งใจแต่ก็มีข้อความที่ส่งมาถึงราวกับคำเชื้อเชิญจากจิตวิญญาณบางที่การกระทำเช่นนี้อาจผ่านเข้ามาในเส้นทางของคุณเพราะหัวใจของคุณกำลังร้องขอสิ่งที่แตกต่างออกไปเพื่อการหยุดพักเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความห่วงใยเพื่อเป็นหนทางใหม่ในการเชื่อมต่อกับชีวิต และในขณะนี้คุณอาจตระหนักว่าสิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่น้ำผึ้งกระดาษหรือปากกาแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือตัวคุณพลังงานของคุณการมีอยู่ของคุณทางเลือกของคุณที่จะหยุดหายใจและทำบางสิ่งบางอย่างด้วยความตั้งใจนั่นแหละคือการกระทำแห่งความรัก เราอาศัยอยู่ในโลกที่หมุนไปอย่างรวดเร็วซึ่งผลักดันเราออกจากตัวเองอยู่ตลอดเวลาแต่เมื่อคุณสละเวลาสัก 2-3 นาทีในวันศุกร์เพื่อทำพิธีกรรมง่ายๆคุณกำลังบอกกับจักรวาลว่าฉันเลือกเองฉันเลือกเส้นทางแห่งความอ่อนโยนและจักรวาลก็ตอบสนองมันตอบสนองเสมอด้วยความอ่อนโยนที่มีเพียงผู้ที่อยู่ณที่นั้นเท่านั้นที่จะรับรู้ได้ ไม่สำคัญว่าสัปดาห์ของคุณจะยากลำบากคุณจะเหนื่อยล้าหรือรู้สึกว่ายังมีบางสิ่งที่รู้สึกไม่เข้าที่เข้าทางการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเริ่มต้นเมื่อเราหยุดต่อต้านและเริ่มยอมรับเมื่อเราหยุดต่อสู้กับชีวิตและเริ่มพูดคุยกับมันและน้ำผึ้งความหวานเงียบๆที่แฝงไว้ด้วยความอดทนของผึ้งสอนเราอย่างชัดเจนว่าทุกสิ่งมีเวลาของมันแต่ทุกสิ่งจะเบ่งบานเมื่อได้รับการบำรุงเลี้ยงด้วยความรัก ดังนั้นหากพิธีกรรมนี้สะท้อนถึงคุณหากนำมาซึ่งความกระจ่างชัดอารมณ์หรือแม้แต่การพักผ่อนเล็กๆน้อยๆจงแบ่งปันกับคนที่ต้องการพักสัญญาณหรือการดูแลอย่างอ่อนโยนบางครั้งการส่งวิดีโอนี้ให้คนที่คุณรักอาจเป็นประกายไฟที่พวกเขาต้องการอย่างยิ่งยวดเพื่อค้นพบหัวใจของตัวเองอีกครั้ง และจำไว้ว่า คุณสามารถกลับมาทำพิธีกรรมนี้ได้ทุกเมื่อที่คุณรู้สึกว่าจำเป็นต้องปรับสมดุลพลังงานของคุณ คุณสามารถปรับเปลี่ยนสร้างมันขึ้นมาใหม่ด้วยคำพูดด้วยความจริงของคุณสิ่งที่สวยงามที่สุด คือพิธีกรรมนี้ไม่ได้เป็นของศาสนาวัฒนธรรมใดวัฒนธรรมหนึ่ง หรือคู่มือตายตัว แต่เป็นของผู้ที่กล้าที่จะผ่อนคลายสำหรับผู้ที่เข้าใจว่าจิตวิญญาณเริ่มต้นจากความเรียบง่าย หากคุณรู้สึกถึงบางสิ่งที่พิเศษระหว่างการฝึกฝนนี้ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกสงบ หรือความทรงจำโปรดแบ่งปันประสบการณ์ของคุณในช่องแสดงความคิดเห็นคุณไม่มีทางรู้เลยว่าคำพูดของคุณอาจดึงดูดใจผู้อื่นที่กำลังเดินทางอยู่บนเส้นทางนี้เช่นกันได้มากเพียงใด และหากคุณต้องการพิธีกรรมแบบนี้เพิ่มเติมการปฏิบัติง่ายๆ เพื่อเชื่อมต่อกับพลังงานของคุณกับความอุดมสมบูรณ์ของชีวิต และกับพลังภายในของคุณเองสมัครสมาชิกช่องนี้กดกระดิ่งที่นี่ทุกสัปดาห์เรานำเสนอเนื้อหาที่หล่อเลี้ยงจิตวิญญาณด้วยความอ่อนโยนความตระหนักรู้และการมีอยู่ จงจำไว้เสมอว่าชีวิตตอบสนองต่อแรงสั่นสะเทือนของคุณ และทุกครั้งที่คุณเลือกความหวานแม้ในยามที่ต้องเผชิญกับความเจ็บปวดคุณกำลังเปิดโอกาสใหม่ๆ คุณกำลังบอกว่า ฉันเชื่อใจ และเมื่อความเชื่อใจเป็นจริงเส้นทางก็จะเปิดออกไม่ใช่ด้วยเวทมนต์แต่ด้วยคุณความดี ขอให้วันศุกร์ของคุณสดใส ขอให้ชีวิตของคุณหวานชื่น ขอให้น้ำผึ้งที่เข้ามาหาคุณในวันนี้ยังคงทำให้วันเวลาคำพูดและความเงียบของคุณหวานชื่นต่อไป ขอบคุณอย่างสุดซึ้งที่อยู่ที่นี่จนกว่าจะพบกันใหม่วิดีโอหน้า และขอให้คุณไม่มีวันลืมพลังของสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำด้วยหัวใจ